ค่อยๆมอง ถ้ามึงมองตามไกลไปกูจะอยู่ยังไงกูจะอยู่ยังไงมองออกไปได้ข้างหน้ามองไป มึงก็ไม่เห็นอะไร มึงต้องค่อยๆมอง
ไม่อยากเอาหลาย FC สิโอนมาให้เด้นี่บอกว่าเฮ้ยมันต้องโอนเด้อแม่พอแล้วพอแล้วธนาคาร
กดแชร์ให้หน่อยนะคะทุกคน ตอนนี้ฝนตกนะ เสีย
ค่ะ สวัสดี100กว่าท่านนะคะ หนูสี่ขอเช็คกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ชัดว่าพี่น้องสวัสดี200กว่าท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แม่ต้อม เพิ่นเอาเนื้อกินแม่ต้อมเพิ่นเอาเนื้อกินมาฝากลูกสาวเพิ่นว่า นี่ มาฝากลูกสาว ก็ลูกเขย แม่แล้วได้มุก บอลมุกยังกรอบแม่ต้อมมา
กดไลค์กดแชร์นะคะทุกคน
สวัสดี400กว่าท่านนะคะ บรรยากาศหน้าเวทีวันนี้นะคะ วันซ้อมใหญ่นะคะ ทีมงานนะคะ ว่าเวทีเห็นได้ยังคะ แล้วก็เวทีนะคะ โอ้ยไงอยู่เด้อนี่เมืองที่ล่ะ
เปิดประเด็นเลยแล้วกันครับน้องนุชซี่เขา ตกใจ <laughs> เขาใส่เสื้อแมนยูครับวันนี้
เพลงขวัญ เป็นขวัญพี่ใบหมอนมาแล้วนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ให้ฝน จริงๆขึ้นซ้อมไปเลยนะเพราะฝนมัน หยุดแล้วนะ
พี่ใบหมอนมาแล้ว
หยุดยังไงมันยังตกอยู่
มันเรียนอยู่
นิดๆหน่อยๆ
แต่ยังว่าใบหน่อยยังว่า400
ไม่แต่ดนตรีเขาเล่นไม่ได้ไง
มันจะเป็นไพ่นะ
ฮะ
อยากได้เนาะ
กินเล่นนี่มันกิน
จะไปทางบอกนิดนึง กดเป็น
เธอกินสองรอบเลยเหรอ
กินอันนี้เฉยๆโอ้ยควันอะไร มานั่งฝั่งนี้ค่ะนั่งเลย มันถึงแจ้งเลย มานั่งฝั่งนั้นนะ
ไปไหนอ่ะ
มานั่งฝั่งนี้ มันมืดหน้ามันมืด
อันขาตั้งกล้องอัน
นี่
อ๋อนี่เหรอคนที่เรากำลังเป็นข่าว
ใช่
อ๋อ ไงพร เลิศฝั่งนี้สวย
ไม่เป็นไร
แล้วไฟ
ขยับมาอีกไหม
เอาคืนแล้วเหรอไฟที่เอาให้
เขาอย่ามาเขาอย่ามา
อยู่บ้าน
อัน
ไม่ต้องเอาไฟใช่ไหมแม่ได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ปิดเลย
ก็หยิบสองถุงไหมนะ
เอาทำไมมันกดไม่ได้
แล้วหลังเวทีมันสิพี่หมองดูแต่เล่นสื่อกันดีมากแล้ว จะพร้อมเราไปที่หลัง อาจารย์นั่งดู
<laughs>
เขายังไม่ confirm เขาอยากมาแต่งหน้าทำผมให้แม่หลังเวทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ confirm นะคะ
อ๋อ
วันนี้เท่าไหร่ครับ
ถ้าเขาวันที่4ที่ไปเล่นบ้าน
ได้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 
หนูอะค่ะ
ได้
แต่ยังไม่ confirm นะคะแม่เขาทักมาหาหนูว่ามีคนแต่งหน้าให้แม่แพรวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
อ๋อ เขาอยากแต่งได้
เขาอยากแต่งให้
พี่มีช่างผมผู้ชายไหม
ทำได้ทุกอย่างเลยสองคนนี้มาแล้วถ้าเขามาจะชูเขาคือเป๊กแต่ว่ามีหนึ่งคนมาแล้วเขามาขอแต่งให้พี่
บอตตัมน่ารักแวะมาส่งกำลังใจ
แต่งให้
ทำผมผู้ชายได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
ได้ทุกอย่างได้หมดเขาเป็นพรีเวดดิ้ง
อันนี้
โอเค
ขอบคุณนะคะ
แล้วจะดิวมาให้อีก
สวัสดี 4,000 ท่านซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะคะ เพจนาริตาไลฟ์ค่ะ กินอีกแล้ว
บอกตัวเองเหรอคะ
ยังไม่กินข้าวค่ะเขากินขนมจีนเมื่อกี้ อะไร อร่อยมาก หมกหน่อไม้
ไม่เอา
อยากกินแต่ว่าอิ่ม
อะไรนะ ขอบคุณครับ ที่ครับเราติดตามขอบคุณค่ะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะทุกคน ทุกคนดึกเท่าไหร่ก็รอนะวันนี้นะ สวัสดีค่ะลูก
อะไรกินขนมเปล่า เอาป่ะ
เนี่ยแจกเด็กๆเลย
เอาป่ะ
โอ้ยไงเหรอตัวนี้
ฮะ
คิดปลายทางกว่าวัน
สั่งเป็นป่ะ กินขนมไหมคะ น้อง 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 ขนมไหม
ขอบคุณค่ากัน
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ยกมือสวยๆก่อน ขอบคุณค่ะ ปากจู ยิ้มหวาน
รอค่ะโอเคดึกเท่าไหร่ก็รอนะคะ วันนี้นักร้องแดนเซอร์หน้าผมจัดเต็ม
มีขวัญยิ้มก่อน
หน้าผมจัดเต็มหมดแล้วนะคะ
เงินเศร้าตอนเฮาสิมีเงิน กัน
มองอะไร
นม
อืม
หยุดยัง
อืม พี่น้องมากินมงมาไหม
ว่าไงนะ
ตะกี้ยังก่อนตะกี้ก็มาถามยังก่อน มันถามมายังก่อน มันถามมายัง ซ้ำนี่ก็เดี๋ยวถามบ่ซ้ำนี่ก็เอา มีพิรุธบ่มีพิรุธบ่
ดีใจหรือเสียใจเมียไปด้วย ฮะ
เออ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 
แล้วเมียนั่ง
บอกอยู่เดี๋ยวนี้บ่อยากให้เมียนั่งรถบัสนั่งบ่เลี้ยงไหน
เมื่อคืนเผลอหลับพรุ่งนี้จะรอดูขอบคุณค่ะ
น้องเดเด้วันที่
โอนแล้วขอลิงก์โอเคค่ะ
น้องเดเด้วันที่16มาไหม16งานกีฬาที่ชุมแพ
ลาไม่แพ้แล้ว
ฮะ
ใครให้ลา
ไม่งาน16นะของบอสเกรียงไกรนะ
จะตีรถกลับมาอีกราคาน้ำมันเพิ่มด้วยค่ะ
เอาฉันก็กลับไปอยู่แล้ว
เออ
อะไรเธอก็มากับฉันสิ
เอารถ
โอ้
ไม่เราไปทำอะไร
ไม่อยากขับ
เราอยู่งานลิเกอยู่แล้วนี่14 15เราขึ้นแล้ว
ก็ใช่ไงทำไมเราก็มาเกรียงไกร
เนี่ยมันเป็นอีกแล้วอ่ะ
อันนี้ยิ่งอร่อยทุกคน
คืออะไรอ่ะ
ปูดอง
กินยังไงอ่ะ
แกะออกแล้วก็เอาข้าวจ้ำ อย่ามาแอบ ให้ก็ นี่ นะ ทำเหมือนสวยมาก
ก็ไม่ได้มากหรอก
หน้ามันตกใจหนูรู้ไปซื้อนั่น ไม่ฟังแม่
เพื่อนหมดเลย เขาเหนื่อยซักนะ
นั่นเป็นวัน
น้องมา FC
น้องไมค์กำลังดังเลยนะช่วงนี้
เป็น
กระแสแรงนะเราอ่ะ
เอาตรงๆเหมือนกันเลย
คือพูดกับดาวอยู่อ่ะแม่
ฮะ
แม่อะไรตัวแบบ
มันจะดังดิ
บ่ได้เจ๊จะขาย
อ่ะ อุ้ยมืออื่น9 โมง
อุ้ยมือเก่าว่องแม่ออกแล้ววิจะดังเราเตรียมตัวก่อน
พรุ่งนี้9 โมง
น้องเพลงน้องเพลงมาหาน้องไมค์ค่ะ น้องเพลงมาร้องเพลงให้ไมค์ฟังมานี่มานี่ น้องเพลง
กระปู
น้องเพลงมาหาไมค์ค่ะหนึ่งสองสาม
ตันดู นี่
มาค่ะ
ไข่มันใช่ไหมล่ะ ที่ปกติแกะใช่ไหม
มันกับเบิ้งการ์ตูนแล้ว
มันก็นัว
กินไปไหมน้อง
กินเลยกับพี่หนู ยังแม่
จำกับปู
พูดดอง แต่หยอกแม่
แซ่บ กินเป็นอยู่บ่
หนูไม่เคยกิน
แล้วบังเกิดอยู่ในป่าผุนยังจะบุกล้ากินกับปู
อีหลีแม่ ขนาดเจ้าบอกหนูก็กินบ่เป็น สมไข่ปลาเฮาสิก็ยังกินบ่เป็น
เด้เด้ กินอันส้มไข่ปลาบ่เป็นกินอัน ยังก่อน
ปลาแดกแม่น
ก็ดอกบองกินบ่เป็นแล้วเบิ่งบ้านอยู่ในป่าผุน
อีหลีแม่ต้องกินไปแต่เอาหมกหอยจูบ กับแกงหน่อไม้
นี่นะตรงนี้นะต้า นี่แหละ
อันนี้ลุยบ่
เอ้ยล่ะแม่
ใคร
โอ้ บักตา
คลิปลูกคลิปลูก
ดีนะบ่แม่นอีอยู่อีนอนนี่
แม่น้ำลวกของแม่อยู่ใส่ น้องเพลง
อีหยังน้ำนัว
เอาเป็นน้ำนวดแม่
อ๋อ
เกิบเกิบ น้องเพลงจ๋าน้องเพลง น้องเพลงมาก่อน แต่ อ้าวเก่งอ่ะ
ที่ได้บีมี่ไม่ก็ยังไม่จีละเอียดเด็กเนาะ แต่ว่ามันอยากกันละ
ยังก็
มันละเอียดอ่อน
ละมุนละมุน
ละมุน มันจะละมุนไง
มันจะอ่อนโยนเอาไอ้ตาทุกห้องเป็น ว่าไม่ได้แปลเสียงรถมันจะเพื่อนเป็นว่าเขาทุกห้องเป็น
น่ะให้ลองร้องเลย
คนอ่อนโยนไง
แต่อะไรลูก
น้องเพลง เสียง โอ้ยเก่งอ่ะทุกห้องเป็นอ่ะ
โอ้ยเข้าไง
แต่
พ่อมันก็ทำไม่ได้
เสียงรถอะไรเสียงรถ สั่นสะเทือน หัวใจ
สั่นสะเทือนหัวใจให้หมดหวังและชนะจะมารัก
ตัวคนเลี้ยง
ถามไม้หน่อยลูก น้องถามไม้หน่อย น้อง ถามไม้หน่อยเร็ว ถามไม้หน่อยไม้ ไม้จ๋า ไม้จ๋า ส่งรูปหรือยัง น้องไม้ชอบใคร ไม้ชอบใคร ไม้ชอบใครครับ
ไม่ชอบใครอะไรเมื่อกี้มาไปหลังรถตู้ แล้วก็ไม่รู้ว่าไปกินข้าวบนรถตู้มาทำอะไร
ฮะ
ไม่ก่อน
มันชอบมืออะไรนะ
ไม่จับมือที่หลิว
มาก็ตัว
โอ้บ้า
ที่มามือคีย์บอร์ดนะมือขี้หลีพนะ เอ้ยเอ้ย
บ้า เรา ไม่หันมา
ที่ระดาดูโลกลูกก็
มันบอกแล้วคนไม่อันบาน
มีแม่บอกขึ้นหูจากเบิร์ดดีปุ๊บอีไม่ถามเขาก็ได้ถามว่าผู้ใดมาบอกเจ้าฟังคือลูกดีอีไม่ก็ได้ตอบขึ้นมา
ยายอันหนูหลุดแล้วยายอัน
เออ อันนี้ไม่บอกนี่ กูถามมาผู้ใดบอกให้ฟัง ก็ยายอัน
อีบุงวะเอาอีเดวไอเดวหนูเป็นสิแม่เอาอะไรมันลูกก็ได้แม่ก็จะเป็นของกระจายข้าวรวม
ลูกกำนันเนาะ
อ๋อกระจายข้าวยังมาตอบประกาศให้พอเนาะ อีวัดโทรศัพท์นะคะ
นี่แหละเตอ เนี่ยสวยด้วยค่ะนี่เลิศด้วย
ร้องเพลงทำสิ
น้องเพลงลุกขึ้นทำแบบนี้
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นซ้อมค่ะต้องรอดูโชว์อีก1 ชั่วโมงค่ะ
เดี๋ยวเลยถึงถังเลย
อีอัน อีอันเป็นลูกกำนันบ่
ดาวทอง
ลูกกำนัน
แม่ถึงถังถึงถังแม่
อัน
เย้
เป็นลูกกำนันแมันบ่
ยังบอกค่ะ
เป็นลูกกำนัน
ใช่ค่ะ
ตอนมันออกพอมันก็สินขาหมูเลี้ยงหมูเนาะว่าได้ลูกไส้นะ
เป็นอีหลีแม่ดูใครไปแล้ว พ่อก็จะไหนแม่นี่แล้ว
เออเออเออ
วันนี้ ตั้งชื่อให้ลูกเด้ตะกี้แม่หนูเราไปเห็นหน้าดิจันเนาะ
ตะกี้มึงซื้อมาอย่างตะกี้ซื้อมาอย่าง
อันสลาวุธ
อ๋อ
แล้วไปเห็นนักตะกร้อเขาเตะตะกร้อย่างเก่งเลยมาเขาหลา นี่ มันเลยว่าแม่เอาซื้อมาใส่
ยังจะเรียนนะจะมาคุยต่อตาท่าน
แม่ไปเห็นนักตะกร้อเตะตะกร้อเขาซื้อยังแม่ซื้อบักอันสลาวุธพนะ
อืม อืม
ออกมาพญายอุ้มเลี้ยงออกมูยุพยักน้องลูกเกิดยุพยักเด้แม่ เลี้ยงบริหาตะกร้อมากค่ะเข่าป.6 หนูตีว่าเลขค่ะจบ
เออ
นั่นแล้ว
ขอเพลงนั้นเลยค่ะ
ไม่อ่ะค่ะ
ดาวท่องเสียงอีสาน
เราทำเป็นจ้า
อย่าว่าเด้อแม่หนูเลิศ
เราจะเพลงนี้จ้า
เออเลิศเลิศเลิศ
เป็นจ้า นั่นนี่ค่ะว่าเพลงมันออก
เออ
เพลงมาดังเดี๋ยววัดไม่ต้องเข้าเลยเนี่ย มาให้คนดีดีมาคนก็ว่าเราไม่ได้มาให้แม่
เออเออเออ เออ ปีอันเนี่ยเราเลิศเนี่ย เราเปิดปีดูความเสมอเลย
ฮะ
เป็นสาว
โอ้ยโอ้ยมีคนมา
อีหลีบ่
อีหลีแม่
นั่นไปไหน
มันเป็น
แดนเซอร์แล้ว
มันเป็นเรื่องของผู้หญิงเหรอแม่ตอนมันใหญ่เลย
บอก
ปกติมันจะเหม็นรอ
เออ
ฉันนั่งแค่ไหนอยู่ หมอเขาพูดเลยไม่คือเราอย่างว่าเพื่อนมีเรารู้ว่า แม่ไปพูดแม่ไปไหนเออได้แต่หลาย
ชอบใจชอบใจ
ผู้ไหนเป็นคนเบาผู้ไหนเป็นคนเบาข้างหลังแม่บอกซื้อมาเลยบอกซื้อมาเลยแม่จะไปไหมปากแม่ลูกซื้ออะไร
ก่อนที่ไหมแดนเซอร์ไหมมันก่อน
ลูกกับมาอยู่เป็นอันนั่งไห้ว่าแม่เป็นอันนั่งไห้จุ๊บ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 ยังว่าเสียใจหลาย
มันอยู่ห้องเดียวกัน
แม่ แม่อันแล้วบอกความจริง ก็เสียใจดีแล้วจะบอกให้แม่แล้วนั่งไห้
ปักลิงก์แล้วนะคะ เห็นไหมคะ
ปลาหลังมาแล้ว ปลาหลังเข้าไปตัวอีกที่เราเขาขาแม่
กูเลยหยิบไปรถตู้อีกเลย
ที่เด่นไม่ไปเราสองเดียวจังหวัดพาไปสอง
เฝ้าไปไม่อันเฝ้าตัวถีบตัวแดนเขาสีหอกใจผิดแค่ไปเบิร์ด
แม่ช่วยในห้องนี้ของแม่ไหมที่พลอยเขานอน
ใช่
ให้น้องยืมใส่หน่อยนะใส่ซอง
วันนี้เหรอ ได้ใส่มาเลย
เยอะขึ้นมากนี่
เอาลงอีกหน่อยค่ะ
เล่นหรือยัง เล่นเพลงแต่แต่แต่หรือยังคะ
แต่เล่นหมดแล้วค่ะเพราะเด็กๆว่าท่านไหนลูก เพราะว่าเด็กๆมีช็อตเด็ด
ใครลงอันนี้ ใครลงอันนี้แจก1,000 บาท
ไป พาไปทุ่งแพโอ้พาไปเรื่องเลย ไปไทยบอกว่าสอนเรื่อง เอา1,000เนี่ย ช่วยแต่ได้เป็นไฟอีกเนาะ
ทำยังไงนะ
นอนหายใจ คุณให้ขนมใช่ไหมตอนแรกยกมือไหว้ใช่ไหม
แล้วก็ทำปากจู
ใช่ไหมอันนี้สามทีใช่ไหมพอรับขนมมาได้อย่างเงี้ย
ลูกบักตา ลูกบักตา ได้ป่ะนี่ ได้และบอก
ได้แล้ว
ยังก่อน
คนกินใจวาย
ได้ยังได้แล้ว
แต่มันจะรีบอีกรอบนึงประมาณ3-4 ทุ่มแต่มันก็สาวแล้ว ไม่สิริไม่ให้หรอจะเป็น
ไม่มันอยู่แล้ว
เอาเลยบอกมาเลย
เอาก็เหลือ21คนบัด ไล่สดก็เหลือ21คนบัดนี้ มันเกิดอะไรขึ้น
ชอบเป็นแบบนี้
กวนปะ วันนี้ไลฟ์ในกลุ่มด้วยค่ะ
แม่20 คน
วันนี้ไลฟ์ในกลุ่มด้วยค่ะทุกคนเข้ากลุ่มเลยนะ
เขาบอกน้ำเพลินเธอจะเล่นหนีวะ
โมเมน
เอาเขาไม่ได้เปิดแค่อย่างนี้หรอ
มันตั้งเป็น
ชอบเป็นแบบเนี้ย
เป็นประจำ
เพจเนี้ย
แชร์
ต้องแชร์ใหม่ ฝนเซาแล้วฝนเซาแล้ว
แม่
ฮะ
คนที่มาหาพันกว่าคนนะครับ
อ๋อไม่แล้วแต่อันนี้ หนูไม่กินไหมลูกกินมันลงมาใหม่ อย่าลุก
ของเธอขึ้นเท่าไหร่
5,100อยู่พันบาท แสดงว่า iPhone อ่ะมันเห็นเป็น21
อันนี้ก็ดู 5,000
เออของสั้นเหรอ มัน5,000เมื่อกี้นี่แต่ว่าอันมันหลอกเข้าคุณหลอกดาว
ให้แม่ไม่ลองพูดมึง
โอ้แซ่ ไม่ค่อยกินนี่สิ
จะบอกหวยให้หรือเปล่าเด็ก
ก็กินแต่
พ่อดูหน่อยแม่
นี่ก็คือกระได
เออเนาะ
แม่จับ
เนี่ย
จำเอาเขาจำคือจังเขาจำน้ำปลา
ไปเลยลูกมานี่มามาหานี่มา
ลองเปิด
ไปทางนี้นะลูก ไปเลย
คือจังเขาจำน้ำปลาที่พระรส
ไม่ลองเปิดเพจดิ
พ่อหักในหลังข้างหลัง
โอ้ย
ไม่เป็นไรก็ตัวว่า5,000คนอยู่
อืม
ได้ปะ ไปล้างมือก่อนค่ะคุณซันพูดต่อ เยี่ยมโต้เจ๊ฝากเอาไปอัน
แม่หนูยังไปเอาดีท็อกกับแม่เลย
ค่ะ
เป็นไรไม่รู้
ไปตอนไหนคะลูก
อืม
อ่ะจุ่มเข้าไป
รอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ
พี่แม่ค่ะพรุ่งนี้บอกตามเพลงของน้องไม้ด้วยนะคะ
อ๋อใช่ นี่ไงก้อยก็5,000นี่เด้อ
เออ มันแล้วแต่
ฮะ เนี่ย
หาเรื่อง
เห็นปะ พอกดไปปุ๊บ
เอา
มันติดกันแบบ
บอลู นั่นแหละแต่โทรศัพท์
ดูข้างนอกก็ได้ อ่ะพี่นุช
อ๋อแม่หนูก็แล้วนางก็บุญแจกแท้
แซ่บบ่ ดีใจแล้ว มึงลงมาบ่แซ่บ
ทำไมกำลังดัง
ยังไม่ดังหรอกค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพรุ่งนี้ปล่อยเพลงแล้วนะคะ
โอ้หน้าคอย พระเอกแกล้งบ่นี่ หันบ้านไหนขึ้นหนาหนูสิเต็มกล้อง
หนูก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันจะซื้อเป็น
ได้ซื้อแน่นอนค่ะ หน้าจอเรา21เอาทำไมคนดู25คนอ่ะ
เพจไหนอาจจะไปแชร์
มันเด็ดแอร์
ของข่อยซะสองมาสั่นเพิ่นว่า มันแม่นอยู่ติพี่น้อง ลงใหม่แล้วขึ้นใหม่ไหม ขึ้นไลฟ์สดใหม่ไหม
เราเหรอ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไลฟ์สดใหม่เด้อ